ฟันแฟร์ได้รดน้ำให้รุ่นพี่คนไหนบ้าง พี่ซัทจัง หนูได้รดให้พี่ซัทจัง เออทุกคน พี่ซัทจังเป็นแบบว่า เป็นพี่ที่น่ารักมากทุกคน จริงๆเขาดูแลหนูมาตั้งนานแล้ว นานก่อนที่จะมาเป็น BNK อีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พออยู่ที่นี่เขาก็แบบช่วยหนูหลายอย่างอะไรเงี้ย แบบว่าให้ติดรถไปนู่นนั่นนี่ด้วย แบบตอนที่แบบงานเปิดตัวก็ให้ติดรถไป ตอนที่หนูแบบเก่งๆอะไรเงี้ย แบบไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่ค่อยมีรุ่นพี่แบบว่ามาคุยกับหนูเท่าไหร่อะไรเงี้ย พี่ซัทจังจะเดินมาคุยด้วย แล้วก็แบบให้ยืมแบบว่า ที่หนีบผมอะไรเงี้ย เยอะแยะมากมายเลย ใช่ ให้ยืมรองเท้าวันที่ใส่ชุดไทยด้วยนะ ขอบคุณพี่ซัทจังมาก ไปสนิทกันได้ไงกับพี่ซัทจัง จริงๆ ถ้าหนูตั้งแต่หนูจำความได้ ตั้งแต่หนูจำความได้อะไรเงี้ย เหมือนพี่ซัทจังเข้ามาอยู่ในชีวิตหนูตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแล้วหรอ ไม่รู้ตั้งแต่แบบนานแล้วอะ แล้วคือหนูเห็นพี่เขาบ่อยมาก จริงๆ หนูก็รู้สึกว่าหนูอะเห็นพี่เขาบ่อยมาก ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่หนูตามตั้งแต่รุ่นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย หนูก็เห็นพี่เขามาเรื่อยๆ ตั้งพอหนูมาเป็นไอดอลหนูก็เห็นพี่เขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่เขา friendly มาก พี่เขาช่วยแบบว่า พี่เขาเหมือนโฆษก แบบว่าเขารู้จักกับทุกคนไปหมดเลยอะ เข้าใจปะ เหมือนอยู่อย่างเช่นแบบว่า ที่ทำงานเก่าหนูอะไรเงี้ย เหมือนแบบเขาก็รู้จักทุกคนไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นไม่ได้คุยกัน แต่เขาอะขนาดไม่ได้คุยกันเขาก็ดูแลพวกหนูอย่างดี